สวัสดีครับวันนี้มาปิดยอดการขายอะไหล่เครื่องตัดหญ้าครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 411 หรือว่าเป็นเครื่องอะไหล่เครื่องตัดหญ้ารุ่นอื่นๆยกเว้นพวกรุ่นเก่าๆนะอาจจะไม่มีหรือเครื่องพวกญี่ปุ่นอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีอาจจะมีเครื่องที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็น 411 หรือว่า260 หรือว่า 767 พวกนี้เครื่องอุปกรณ์การเกษตรมีครบแน่นอนอยากได้ชิ้นไหนก็สอบถามเข้ามาแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ว่าอยากได้อะไรชิ้นนี้ชิ้นนี้ถ้าอยากให้ดีต้อง ส่งรูปตัวอย่างมาด้วยผมจะได้เช็คราคาแล้วก็รวมเช็คค่าส่งให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้ปิดไปประมาณ15เจ้านะครับขอบคุณทุกคนที่เชื่อใจ สินค้า จากทีมงาน Dream Service mdf ขอบคุณมากๆครับอะไรเครื่องตัดหญ้าส่วน เครื่อง หัวเครื่องที่อยู่ด้านบนนี้นะครับที่อยู่รุ่นด้านหลังผมนี้ ยังไม่ขายนะครับยังไม่ขายมีหลายคนถ้าเข้ามาโทรเข้ามาสอบถาม อยากได้แต่ไม่กล้าแต่ยังไม่กล้าสั่งซื้อเพราะว่ากลัวผมโกงกลัวผม ไม่ส่งเครื่องให้นะครับหรือว่า กลัว สั่งโอนจ่ายโอนมาแล้วปุ๊บ กลัวไม่ได้ของตามที่คุณเอาง่ายๆคือกลัวไม่ได้ของตามปกว่างั้น อาจจะส่ง ทั่วทีปทั่วแดนไปให้ ก็ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับคนที่มั่นใจนะครับเขาจะรู้ดีใครที่ซื้อของกับผมเขาจะถามรายละเอียดต่างๆชัดเจนนะครับอยากรู้อันไหนคุณถามเข้ามาผมก็ถ่ายให้ดูอยากบางทีผมอาจจะไม่ได้ บอกรายละเอียดทุกอย่าง แต่ผม ก็จะคอยตอบคำถามให้กับเพื่อนๆทุกคนที่สงสัยและถามเข้ามาอันนี้คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคุณไม่ต้องเป็นห่วง และที่สำคัญ คุณสามารถวิดีโอคอลหาผมได้นะครับเอาโดยตรงเลยวิดีโอคอลหาผมเนี่ยเช็คให้ดูเลย และผมก็จะ ถ่าย อะไร หรือชิ้นส่วนให้ดูอย่างเงี้ย ถ้าหากมีนะถ้าหากมีอยู่หน้าร้าน ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยแต่ถ้าหากมันไม่มี ก็จะส่งรูปให้ดู ประมาณนี้นะแต่ที่แน่ๆเนี่ยอะไรที่ผมนะ ก็จะรอไม่นานนะครับเต็มที่ก็ไม่เกิน 1-2 วันในการจัดหาแต่ที่แน่ๆเนี่ย ได้แน่นอนครับเพื่อนๆแต่อันไหนมันไม่มีผมจะบอกอย่างรวดเร็วนะผมจะไม่รอให้เสียเวลาไป 2-3 วันแล้วค่อยมาบอกแต่ถ้า ผมเช็คแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย ว่าแต่ออเดอร์เข้ามานะครับผมเช็คให้ทุกคนรีบเช็คให้ด่วนเลยว่าตัวไหนมีไม่มี ก็จะได้รีบแจ้งกันไป จะได้มาเสียเวลารอที่ผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกออเดอร์ที่สั่งเข้ามาสำหรับอะไหล่เครื่องตัดหญ้าสวัสดีครับ หรือว่าใครอยากได้อะไหล่มือสองของรถมอไซค์ผมสามารถหาให้ได้นะครับ สามารถหาให้ได้ แต่ว่าในเรื่องของการหานั้นมันต้องมีค่าน้ำมันนะครับ ค่าน้ำมันแล้วก็ค่าอะไหล่ถ้าหากหาอะไหล่ให้ได้ ค่าน้ำมันก็จะรับเต็ม แต่ถ้าหากใครที่หาอะไรให้ไม่ได้ ก็จะบางครั้งก็ฟรี บางครั้งก็เอาค่าน้ำมันครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย สมมุติค่าน้ำมันไปหาอะไหล่150 บาท ถ้าหากได้ก็เสีย150 บาท แต่ถ้าหากไปหาอะไหล่แล้วคุณไม่ได้ ผมอาจจะไม่เอาเงินกับคุณเลย หรือถ้าหากคุณมีน้ำจิตน้ำใจก็ให้ผมไม่ต้องให้เต็มครึ่งหนึ่งก็พอแค่นี้นะประมาณนี้นะครับสำหรับการสั่งซื้ออะไรกับผม ลูกค้าที่เคยสั่งซื้อจะเข้าใจดีสวัสดีครับ